ช่วงนี้นะครับสิ่งที่เราจะแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่จะมาเป็นหญิงนะครับทีมชาติไทยทีมที่หยุดกิจกรรมทุกอย่างช่วยผู้จัดการใหญ่อาวุโสสายปฏิบัติการธุรกิจธนาคารนะครับและนะครับท่านกรรมการผู้จัด ผมในฐานะที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะคะที่สร้างประวัติศาสตร์ ในนามกลุ่ม ไทยพาณิชย์นะคะก็ขอขอบคุณ นักกีฬาวอลเลย์บอลทุกท่านนะคะทีมงานแล้วก็โค้ชผู้ฝึกสอน
ร่วมมือนะครับพวกเรานะครับต้อง
อย่างนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงผมขอยืนถ่ายรูปเรียงบุคคลเลย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกีฬานะฮะ head coach นะครับแล้วก็ทีมสตาฟโค้ชบอกว่าพวกเราตื่นเต้นขนาดไหนนะฮะว่า ทีมน้องๆวอลเลย์บอลมาเยือนเรานะฮะ
นะครับ มอบนะครับสำหรับเงินรางวัลนะครับเพื่อ
ด้วยความสุขใจของเราที่ซื่อตรง ให้ถึงกายใจแน่วแน่หนึ่งร้อย จะเป็นใบไม้ใบหนึ่งที่แข็งแรง รวมกันเป็นไปเป็นหมื่นล้านใบ
ครับ ที่นะครับ เรานะครับได้เป็นครับหญิงทีมชาติไทยนะครับนำความภาคภูมิใจสู่คนไทยทั้งประเทศขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งทีมครับทั้งทีมนักกีฬาแล้วก็นะครับหนึ่งล้านบาทแล้วก็เราจะเริ่มทำการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับเริ่มตั้งแต่นะครับนะครับเพราะว่านะครับซ้อมกันมานะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเข้าสู่ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับแต่เราก็รู้จักกันโดยการ ขอเรียนเชิญครับท่านผู้ ย้อนย้อนนิดนึง